อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับในเกม Undying แหมไม่รู้จักตายกันเลยทีเดียวนะครับแหมโอเคครับก็นะฮะก็เป็นเกมที่น่าสนใจพอควรนะครับ ก็อยากจะเล่นมานานแล้วนะครับ แต่ก็อ่ะก็ได้มีโอกาสได้เล่นนะฮะหลังจากเล่นในเป็ดนั้นไปก็ปวดหัวพอควรนะครับ Story Mode กันเลยดีกว่าครับ New Story ป่ะ Adventure เหรอ เราแบบแรกๆอ่ะ เราเอาอันนี้ไปก่อนนะครับไปโต
It's been four months since the outbreak first hit.
First hit นะเหมือนโดนกัดนะ
But it's felt like a lifetime.
I feel like like นะ
In order to keep as many people safe as possible, the military have turned subway stations into refugee camps.
Subway Station นะ ใต้ดิน
They plan to extract each camp until they have extracted every living person in the infected area.
Area
Today, our group is being extracted.
อย่าทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตนะครับ ต่อไป
Mom, where are we going?
แม่เราจะไปไหนอะแม่
Somewhere safe, Cody.
สักที่ที่ปลอดภัยโคดี้
Will Dad be there?
แล้วพ่อล่ะ
I hope so.
แม่ก็หวังว่านะลูกโอ้ย
Cody, get behind me!
เฮ้ยหลบหลังแม่เออเออโดนกัดเออโอ้โดนยิง
Go on, get out of here!
ออกจากที่
That car!
โคดี้รถ ละ
Come on, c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 ome on. Please work.
เร็วสิเร็วสิทำงานสิโถ่เว้ย
Please work. Yes! At that moment, all I could think of was, I have to get home.
สวย หลังบ้านเนี่ย Crash ผลเรียบร้อยเราเข้าบ้านนะอือหือไหวไหมครับแม่ทำไมมีอะไรวะ No แม่สอนผมได้นะถ้ามีอะไรผมทำได้อืม
I'm scared.
แม่ผมกลัว
I'm starving.
Ugh.
ผมว่าหนักอะ อืม เราต้องซ่อมที่นี่ก่อน
I'm scared.
แม่ผมกลัวผมบอกพวก monster พวกนั้นนะเออ
Cody?
เอาเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่มี โอเค we save now man and mama เนี่ยจะลุก เออนั่นแหละ กัดว่ะ
Are you okay?
แม่ ไม่เป็นไรเปล่า เออ เหมือนโดนกัดมา ก็เลยแบบ เหนื่อยเหนื่อยพอควร
Okay.
โอเค let's go วู้ ตึงจัด ตึงจัด story Dead end เอ๊ะ แม่ที่นี่มันปลอดภัยเออ เออ แม่คิดว่าที่นี่แหละปลอดภัยแล้วลูกเอ้ย อย่าถามมาแม่เจ็บแขนแน่นอน โอ้แม่ แม่ แม่ แขนแม่ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอ้ไม่เป็นไรน้อง โอเค เราจะหา bandage มานะ โอเคครับเรา move ได้เลยนะ เอา W โอ้เราเราเราเดินวิ่งตัวนี้เหรอครับ โอเค เช็คโคดี้หน่อยดีกว่า ลูกเอ๋ยเป็นแหล่งมั่ง โอเค เยี่ยมมากนะเมื่อกี้โคดี้บอก I feel good ดื้อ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  อามาดันมา good time good time good โอเค เอาไม่รู้ละอ่ะเชี่ยดูไม่ทัน โอ้ยลืมตลอดเลยมันเดินตัวนี้ไม่ได้เลย โอเค home make home make wine โคดี้ pick หรือว่า pick เอง pick เองครับ อุ้ยนี่สอนโคดี้ pick เลยใช่ไหมมันคือการสอนไหมแบบว่า medic ฮะ โอ้ สามารถสร้างได้ครับ bandage เราขาดอะไรฮะตอนนี้คือเรามีเรามี homemade homemade wine แล้วใช่ไหมเราเหลืออ่า clothes นะฮะ clothes clothes แหม clothes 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 ครับอันนั้นเลยเอออ่ะเศษเศษผ้าเศษผ้านะครับนี่ฮะ นี่ใช่ไหมเอ่ย เปิดได้ให้โคดี้เปิดอ่ะให้โคดี้เออ I can ยังไม่ได้เหรอลูก แม่ค้นเองก็ได้ลูก โอ้โหเจอ scrap ครับ อืมเดี๋ยวนะเราต้องดูเรื่อยๆฮะมีกด can ตัว C F โอเค pick up โอเคเราดูมันต้องมีอะไรบ้าง ปึ๊บอ่ะ อันนี้มีผ้าครับเราสามารถสั่งโคดี้ให้เก็บได้ไหมเอ่ย นี่ เก็บได้ครับ แม่ ผมหา bandage ไม่เจอแถวนี้เลยฮะ นี่โอเคนะโคดี้ we find something to make เออ bandage นะลูกเอ้ย โอเค we can เราเราจะผ่านมันไปได้นะลูกเอ๋ย โคดี้ครับเก็บ เอออย่างนั้นลูกอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นลูก ดู look at me Cody you know look at me I will do you you can do เข้าใจปะเออ โอเค อุ้ย เก็บมาหมดเลยฮะ มีอาหารกับ crab ตอนนี้ทำไม โอ้ I cannot do อ่ะฉันผมผมยังคนไม่ได้ลูก ลูกยังคนไม่ได้ เพราะแม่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 เจอไม้แล้วลูกเอ้ย แม่โอเคนะโคดี้ตอนนี้ แถวนี้หมดแล้วว่ะโคดี้เรา ต้องสร้าง bandage นะ กด F กด E เอา เราเราสามารถให้โคดี้โคดี้ไม่สามารถ ที่จะเรียน new skill ได้นะครับ เพราะงั้นเราต้องทำก่อนนะครับท่านผู้ชม เหมือนเกมนี้นะผมจะได้ยินมาว่าแบบเราสามารถให้โคดี้แบบทำของนู่นนี่นั่นอะไรได้นะครับ เราต้องแต่ว่าเราต้องทำก่อนนะ ให้โคดี้ได้เห็นนะว่าเราต้องทำอะไรแม่ โอเค เราก็กดอะไรขึ้นมาฮะ กดกด I ได้ไหม หรือว่ากด B กด B กด B แล้วก็กด F to select R to แบบว่า source G อัปเกรด อัปเกรดอะไรเอ่ย อัปเกรด backpack นะครับ backpack ต้องใช้ไม้สามแล้วก็เอ่อ เสื้ออีกสามโตนะครับสามโต ตอนนี้ไม่มีนะครับ เด้อน้องๆพี่น้องครับ โอ้อันนี้มันอะไรอ่ะ เราสามารถใช้ได้ไหมลูก อุ้ยมัน drop ได้อย่างเดียวอ่ะ ถ้า drop ต้องกด C โอเค ขออนุญาตนะ เหมือนมีอาหารกับค่าน้ำด้วยนะครับ อ่า อันนี้บวกเยอะดีนะ โอเค นี่ก็ไม้ธรรมดา bandage ใช้เลย ใช้ อะไร แม่ใช้ไปเลย โคดี้ดูแม่นะลูก push you push the bandage นี่ ต้องทำอย่างนี้เวลาลูกเจ็บนะ เข้าใจไหม วิธีการใช้ bandage นะครับลูกนะ เออ ผมจะจำไว้ครับแม่ โอเคครับ โอเค ไม่มีให้โคดี้ ทำเลยเหรอ ไม่มีบอกเลยนะว่าเราทำแล้วหรือว่าโคดี้ยังไม่ทำนะ ผมว่าไม่เป็นไร Open your backpack เรียบร้อย Check the state โอเค เราต้องลงไปข้างล่างกันแล้วฮะ Auto save ครับ เรียบร้อย ทางขวาล่างขึ้นกี่แม่ โอเค เอาเมาส์ออก เพื่อไม่เป็นการทำลายอะไรสักอย่าง เพราะว่าเมาส์ไม่สามารถใช้ได้นะ ดูทรง และ อืม โอเค ของเยอะนะครับ ของเยอะ แหม โอเค โอเค ต้องแบบว่า ต้องหาเครื่องมือ อาหาร แล้วก็พวกรีไซเคิลต่างๆนะลูกนะ เออ ในบ้านนี้แบบเยอะนะ เราต้องหาเยอะ โอเค โอ material นะ เราต้องหา material thank you Cody let's go together we can do this นะ ไป I can do you can do นะ โอเค โคดี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกตอนนี้เอาว่าอันนี้โคดี้เปิดก็ไม่ได้เนี่ยยังเปิดไม่ได้ต้องอัพ skill ต้องต้องอัพ skill ก็โกด โอเค อ่ะฮะ ตอนนี้เราอยากอยากอัพแบบ อุ้ย เฮ้ย โอเคเราสามารถ ซ่อมได้ครับแม่โอเค thank you โคดี้ thank you ครับน้องโอเคครับต้องต้องขาน้ำมัน <gasps> ฉันต้องการนี้แก๊สโซโฮนะ วันแก๊สโซโฮนะ ไอนี้โซวายนะ โอเค recycle station นะครับเป็น recycle station ต้องการ boost plank นะ เฮ้ย เรารอก่อนนะ นี้ มีอะไร อ๋อแค่เก็บของครับผมโอเคยังไม่ต้องการ โคดี้เก็บให้แม่หน่อยลูก โอเคได้ scrap มาครับ ต้องใช้เยอะฮะโอเคแค่โคดี้ไม่มีอะไรนะนี่ก็ storage อันนั้นนั้นเรายังไม่ทำนะ อันนี้ ต้อง fix ก็ จะล้างมือได้นะครับต้องการ สามอย่างก็มีกระดาษ นะ นี่อาจจะเป็นผ้าแหละเนาะเออ มีผ้ามีเหล็กนู่นนี่นั่นโอเคเรายังไม่รู้ว่ามันอะไรมันไม่มีชื่อ โอ้ยโอเค เก็บเลย เราเก็บเองได้ฮะเราเก็บเองได้โคดี้มา ลูกเก็บแม่ทำโอเคเฮ้ยโอ๊ยอะไรอะ ซ่อมแล้วเหรอ cancel ก่อนเอาใจเย็นดิ เข้าใจปะ มี snowball snowball double two อุ้ย อืม โอเค the door is locked
Hmm?
อืม we lost the key ว่ะ ตามดาวโอเค
Okay.
โอเค โอเค โอ้มีแบบว่าอะไรที่มันจะหมดอายุก็ใส่ในนี้ได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เรา select to storage all เฮ้ยมีน้ำเย็นกินเว้ย cool and feed ได้ go go เราเช็คเช็คเช็คมีอะไรไหม นี้มีอะไรอะ อะไรเอ่ย เป็นหนังสืออีกแล้วเหรอ อันนี้ยังทำไม่ได้ โอ้นี่ยังทำไม่ได้ เคแคคเกอร์กับน้ำ อืม โอเคตอนนี้เรายังไม่มีเสื้อว่ะถอดเสื้อไหมแม่ แม่เราจะได้กระเป๋าเราจะได้ใหญ่ขึ้น เราสามารถดูแบบอันนั้นเรายังไงวะ B ป่ะ กด Q state state data เอ่อเรามาดูก่อนนะฮะ Cody skill กลับมาแล้วกด T อืมต้องมีพวกบางอย่างด้วยนะครับ พวกเครื่องมือ เชอ๋อ นี่ไงมิ อ๋อ ผมดูผิดนะ มันมี request requirement อยู่ ก็คือแบบว่าความต้องการเนี่ย ก็คือให้โคดี้เรียนต้อง craft สิบครั้งในแบบ food food bench นะครับ อ่า อ่า อะไรนะโต๊ะกับข้าวอ่ะ เออ ทำกับข้าว ยี่สิบ ครั้ง นี้ทำกับข้าว ยี่สิบ ครั้ง โคดี้เรียน water อะไรไม่รู้ว่ะ เกี่ยวกับน้ำนะสิบครั้ง ห้าครั้ง ก็จะปลดล็อก skill นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม เออ อันนี้ก็เป็นผสมยงผสมยา แต่ไม่รู้ ไม่น่ามีเวลาปะโคดี้ can help วะ item ห้าเราต้องให้โคดี้ทำหลายๆอย่างนะ เราก็ต้องทำด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่เรายังทำได้นะครับ โอ้โอ้อ้าวให้เลินแล้วเลยเกี่ยวกับน้ำเหรอ กดแท็บ กดแท็บ โอ้ survival โอ้ มี crafting มี survival แล้วก็มี combat ด้วยนะ เยอะนะ เออ เยอะมากเลยว่ะ อืม โอเค ในนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ใช่ไหม พวก combat ล่ะ อืม two location unlock ต้องล็อกที่สองก่อน โคดี้ถึงจะเริ่มยิงเป็นนะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้โอเค เราต้องสร้างไอ้นี้ก่อนเลย เนาะ ที่เราสามารถทำได้ เฮ้ย อ๋อ เรียกโคดี้มาดู โคดี้ ดูดิแม่ทำนะลูกเอ้ย อืม แต่ผมคิดว่าผมสามารถทำได้นะแม่ สวย
Good job, Cody.
โอเค กูจ้าโคดี้ เรียนรู้ดีมาก โอเค โคดี้ skill unlock แล้วครับ นี่ นี่เลย เอาเฮ้ย ไหนวะ crafting ปะดูยังไงว่าโคดี้มันอัพอันไหนวะ เออเรียนรู้ แบบหนึ่งแล้วอะเออต้องต้องเรียนรู้ ทำสามอันถึงจะเรียนรู้โอเคไหม โอเคตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค F กับ E อืมโอเค อัปเกรด มี ผสมสามอย่างได้ไหม โอ้เก้าสิบเซน โอเค ได้เลยไหม ไม่ได้อะ โอ้ยยะ ในหม้อต้มมาหนึ่งอันว่ะ ไม่รู้ว่าดีไหมแต่ว่าเอาออกก่อนดีกว่า ยังอยู่โอเคยังอยู่ว่ะ นี่อะไรอีก นี่อัปเกรดได้ไหมไม่ได้ตัวนี้อัปเกรดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เพราะเราไม่มี wooden เลยนะ wooden plank นะคุณผู้ชม ไอ้นี่เราก็ขาด wood กับ ขาด wood กับ ไอ้นั่นแหละ crab สามารถ ตั้งไอ้นี่ได้ นี่ไง มีอัปเกรดด้วยเออมันต้องมันต้องใช้ถ่านครับไอ้ตรงนั้นมันต้องใช้ถ่าน กับอะไรนะ กับไอ้ตัวนี้ปะเออ metal metal part นะ อืม เหล็กเหล็กเหล็กโอเค โอ้โหหน้ากากกันแก๊สโอ้โหเยอะเลยว่ะ เยอะเลยว่ะอันนี้ของเก็บหลังรถได้ครับ อันนี้ต้องการ scrap ห้า E upgrade ยัง โคดี้ซ่อมยังไม่ได้เลยเอ้ยไม่ใช่ของที่อัปเกรดนี่ยังไม่มีเลย Search Unable โอเคเราต้องแบบว่า โอเคถ้าเราจะออกข้างนอกเนี่ยเราต้องมี lockpick นะครับ โคดี้ unlock ดี แหมเหมือนลูกจะทำได้ไปอย่างนั้นแหละ เราออกไปข้างนอกครับ อ่า ไป street บน street หรือว่ากด E อืมเราต้องมีรถฮะ ก็คือตอนนี้ อืมโอ้มีแบบว่าขีดเส้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีน้ำมันนะ โอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรในบ้านมี water tree นู่นนี่นั่นเยอะแยะโอเคตอนนี้เรายังไปไม่ได้เราไป street ก็คือไปบนถนนนะฮะ แม่ ตัวสัตว์ประหลาดหรือเปล่า โอเค เราต้องระวังฮะ โอแฮน อีกซ้ายเหรอ โอ้ อ๋อจับโคดี้ไปด้วยโอ้ จะให้กูจับอะไรหลายรอบแล้ว โอเค F แล้วก็ เออเออกด space bar เพื่อให้โคดี้แบบหาของเป็นนะครับโคดี้มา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 โอ้ยคลิกซ้ายแล้วก็มาเลยโอ้ยชนชนโอเค run อืมมีตีมีตีมียืนนิ่งมีตามมั้งแล้วเรากดยังไงอ่ะโอเค teach hey food สวยงามดูไว้โคดี้ดูไว้ดูไว้ learning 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 อุ้ยเชี่ยตกใจหมดชนก็มีเสียงว่ะโอเคตอนนี้เรามีไม้เจ็ดนะฮะเราน่าจะไปซ่อมคงซ่อมของได้มาโคดี้ตรงนี้ต้องการชาแรงนะตรงนี้ก็โอเคเราดูดน้ำมันนะแหมเรามีดูดน้ำมันด้วยเรากดอุ้ยโคดี้อ๋อมันมีมันมีแบบเสียงด้วยว่าเออเราโอเคเราเราก้มได้ไหมโคดี้เราเราชิปได้ครับอืมโอเค